เอาเริ่มเลย
ครับ วันนี้ก็เข้ามาซอยครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับ อันนี้จะเป็นบ้านเขาครับหมู่บ้านที่สวยงามครับ เป็นซอย
เบิ่งไฟเบิ่งไฟสุดยอด
ดูไฟครับ
งามเนาะ
ครับ
เมืองไทยเฮ้ยไฟตัวนี้เมืองไทยหลายบาทเลย
อันนี้ อุ้ยหลายบาทแล้วเนาะ
หลายแสนเลย
แม่นอันนี้คือบรรยากาศตอกซอยครับ
อันติก อืม มีหดก่อไผ่
ครับ สวยงามมากครับผม
เออ
นี่ก็ได้มาวันหยุดวันหยุดมากับป๋าครับ
ออกไปย่างเล่นกันอืม
มากับป๋าป๋าพามาเดินเที่ยวชมในตอกซอยที่เขาบรรยากาศที่ร่มรื่นครับนี่ครับ ดูครับบ้านเขา
ที่จอดจะเก็บเข้าไปเก็บจักรยานเขาจัดเป็นสัดส่วนมีประตูประตูปิด
สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจักรยานจอดจอดแบบนี้ครับ
จักรยานไม่หาย
ผม
มึง
ร่มรื่นดีครับ
มึงไทยหายวะจักรยานจอดสิ
หายแล้วครับ
<laughs> จริง
ดูครับ นี่บรรยากาศครับบ้านเขา
ๆบ้านเขาสวยเนาะ
เนี่ยสวยงามครับครับ
งามงามวะบ้านฝรั่งต้นไม้
อันนี้เขา เขาบอกว่าห้ามฉี่นะครับว่านี่เขา
เออแมนแมนนี่
นี่ครับ
หาเมียวหาเมียว
เขาบอกว่า ห้ามเยี่ยวนะครับเยี่ยวไม่ได้ครับบ้านหน้าบ้านเขา
หาเมียวหน้าบ้านเขาครับโดนปรับครับแมนครับ
ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับเนาะ
อืมโอ้ยเบิ่งต้นไผ่ต้นนี้นะ
วันนี้ นี่ครับ
ต้นไผ่ไหม บักสูงเลย
ป้าผมว่า ตรงนี้ผมว่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่า
นี่บ่
ครับ จะเป็นร้านอาหารหรือเปล่า เป็นบรรยากาศตรงนี้ล่ะ
เออเป็นประมาณร้านอาหารจะอยู่ฝั่งพุ่นเขาฝั่งพุ่น
แม่นแม่น
เออแมนแมน
ว่า
ฝั่งนี้มันเข้าบ่ได้มันฝั่งสองฝั่งถนน
ตรงนี้ก็บรรยากาศนะครับ
อืม
ร่มรื่นดีครับ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปอีกไปจะไปทานร้านอาหารจีนครับวันนี้ โอเคครับ ครับสวัสดีครับ